ยูสไมล์คาร์ขอนำเสนอภารกิจตรวจรถเตรียมส่งมอบจังหวัดเชียงใหม่ รถคันนี้ครับ Suzuki Ciaz ของพี่เล็ก รอรับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่พี่เอ็มจะตรวจรถจากต้นทางที่จังหวัดสุราษฎร์ไปให้กับพี่เล็กนะครับ ไปรับชมพร้อมๆกันเลย อันดับแรกก็คือตรวจสอบเอกสารและแพ็คใส่ซอง เตรียมให้พี่เล็กไปทั้งซองแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นรายการตรวจสภาพก็จะถูกไปตรวจกับตัวรถจริง พร้อมกันแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปครับ เริ่มจากยิงรีโมทปิ๊บปิ๊บมีไฟกระพริบเปิดประตูได้รีโมททำงานปกติ เมื่อสตาร์ทรถขึ้นมา ไฟทุกอย่างที่โชว์จะต้องดับไปนะครับ เป็นสัญญาณว่า ทุกอย่างทำงานปกติจริงๆ ยกเว้นไฟที่แสดงตำแหน่งเบรกมือหรือไฟเปิดประตูค้างไว้อันนั้นไม่เป็นไร ลองเปิดแอร์ ลองเปิดเครื่องเสียงหน้าจอ โอเค ทุกอย่างทำงานปกติ หันกลับมาดูที่เรือนไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้ 4,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ถือว่าน้อยมากๆ ลิ้นชักตรงกลางเนี่ยมีฝาเปิดปิดได้นะครับ ถ้าปิดเราก็ล็อกได้นะครับ ก็บังสายตาไม่ให้ดูเกะกะ แต่ถ้าเปิดมาก็จะมีช่องเสียบชาร์จไฟ power outlet แล้วก็มี USB ให้เสียบด้วยนะครับ เมื่อเปิดไฟหน้าขึ้นมานะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่างในตรงคอนโซลกลางตรงนี้ให้เราได้เห็นนะครับ ช่องชาร์จไฟ โอเค เมื่อปิดฝาลงมาก็จะดูเรียบร้อยดี ที่แผงเกียร์มีการเรืองแสงได้นะครับ ถ้าเราเปิดไฟหน้าปึ๊บแบบนี้ก็จะเรืองแสงขึ้นมาแบบนี้ ยามค่ำคืนก็จะมองเห็นนะครับ ตรวจเช็ค ระยะตึงเบรกมือดึงขึ้นมา 5 แก๊กล็อกกึกพอดีนะครับ เปิดแอร์ตึก คอมแอร์ทำงานความเย็นใช้ได้ รอบเครื่องเดินเบานิ่งๆที่ 800 นะครับ ความร้อนยังไม่ขึ้นเลยเนื่องจากเพิ่งสตาร์ทรถนะครับ ก็กำลังวอร์มเครื่องอยู่ อ่ะ ลองเร่งคันเร่งดูนิดหนึ่ง ดูเข็มด้านซ้ายนะครับ นั่นคือรอบเครื่องยนต์ เมื่อปล่อยคันเร่งปุ๊บรอบลงปกติไม่มีสะดุดนะครับ เหยียบคันเร่งปุ๊บรอบตีขึ้นปกติ ปล่อยคันเร่งปุ๊บรอบลง smooth ทุกอย่างไม่มีสะดุดนะครับ โอเค ลองไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ลองเปิดไฟหน้า เดี๋ยวเราจะไปเช็คเรื่องของระบบไฟรอบคันกันนะครับ ว่าไฟส่องสว่างรอบคันเป็นอย่างไรบ้าง โอเค เดี๋ยวไปดู ข้างนอกกัน ไฟท้ายนะครับ ไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวขวานะครับ ไฟส่องกรอบป้าย2ดวงนะครับ มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ ในขณะที่ถอยนะครับ ไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับไฟท้ายเต็มทุกอย่างติดหมดไฟเลี้ยวที่แก้มข้างขวาติดนะครับรุ่นนี้กระจกมองข้างเนี่ยก็คือใช้มือพับเอานะครับไฟหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหลักโปรเจคเตอร์นะครับหรือไฟเลี้ยวด้านข้างแก้มข้างไฟหน้าทุกอย่างติดหมดนะครับใช้มือพับได้เลยกระจกนะครับ ยางนะครับดอกหนาเตอะเลยนะครับแล้วก็ยางเนี่ยปี22นะครับดอกเต็มดีไม่มีปัญหานะครับกันศาสตร์ที่ติดมาแน่นดีลองเอามือจับดูแล้วนะครับก็คือแน่นดี อ่ะ ยางก็จะเช็ค4เส้นนะครับดอกลึกๆนะครับหน้าเกลี้ยงๆไม่มีบวมนะครับยางสัปดาห์ที่17ปี22เหมือนกันทั้ง4เส้นช่วงล่างโอ้ยใสมากท่อไอเสียเหมือนรถใหม่เลยนะครับส่วนช่วงล่างเนี่ยพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วด้วยที่ร้านพ่นของ TOA ชินโตะนะครับสบายใจได้ยี่ห้อดีมีมาตรฐานนะครับอ่ะโอเค ยาง4เส้นเช็คให้ทั้งหมด4เส้นนะครับแก้มไม่มีแตกร้าวนะครับ ดอกก็ยังหนาพร้อมใช้ได้อีกยาวๆนะครับแล้วก็เป็นยางปีเดียวกันด้วย22ทั้ง4เส้นเลยเอาไปใช้ยาว ใบปัดน้ำฝนนะครับไม่มีฉีกไม่มีชำรุดนะครับเดี๋ยวป้ายขายขอเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตรวจรถกันก่อน ใบปัดน้ำฝนยางยังดีนะครับไม่ตายปัดเกลี้ยงนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ อ่ะกันศาสตร์ตะกี้เช็คฝั่งซ้ายแล้วมาเช็คฝั่งขวา แน่นดีไม่มีหลุดอ่ะโอเคทีนี้จะเปิดฝาท้ายโอเคพอดีเราสตาร์ทรถอยู่เนาะมันจะเปิดไม่ได้นะครับเพราะเราสตาร์ทรถแล้วเรายังไม่ได้ปลดล็อกประตูบานอื่นอ่ะเรามา ดึงตรงนี้อันนี้ก็เปิดฝาท้ายจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับเอ้ยไม่ใช่อันนั้นเปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝาท้ายต้องกดนะครับเห็นตะกี้ที่ผมกดไหมที่เป็นปุ่มอยู่ตรง ด้านขวาพวงมาลัยนั่นคือที่เปิดฝาท้ายนะครับอ่ะถ้าดูไม่ทันเดี๋ยวกลับไปดูอีกทีแล้วกันเครื่องมือนะครับแม่แรงน้ำยาปะยางตัวเติมลมยางบล็อกใส่ของมีมาให้เรียบร้อยครบถ้วนนะครับอุปกรณ์ประจำรถมีมาให้ครบพร้อมใช้ นะครับอ่ะ โอเค เข้ามาภายในกันต่อ ครับผม ทีนี้ก็มาดูในเรื่องของวิทยุมั่งนะครับลองวอลลุ่มดูใช้ได้นะครับลองปัดน้ำฝนเกลี้ยงดีลองฉีดน้ำน้ำออกนะครับพุ่งปี๊ดปี๊ดตะกี้ที่เราฉีดน้ำขึ้นมาแตร แตรดังนะครับโอเค ปิดไฟฉุกเฉินนะครับปิดไฟหน้านะครับ หลังจากนั้นมาลองเกียร์กันนิดหนึ่งเกียร์นะครับถ้าจะเลื่อนมา R นะครับจะต้องบีบตรงนี้แล้วเลื่อน ตึกลงมานะครับจะเห็นว่ากล้องหลังทำงานนะครับอุ้ยโคตรชัดเลยกล้องหลังรุ่นนี้ดีๆอันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้อวยนะชอบ ความชัดเนี่ยใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย คือความคมชัดเนี่ย อาจจะด้วยมันใหม่มากๆด้วยแหละคันนี้มันก็เลยแบบค่อนข้างชัดอะเนาะ ถ้าเข้าเกียร์เดินหน้านะครับมันก็เข้ามาหน้าจอวิทยุปกติ อ่ะโอเค เรียบร้อยดึงเบรกมือกรึบ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม power mode นะครับหรือ sport mode นะครับไว้ในการเร่งแซงในกรณีถ้าเราขับรถอยู่นะครับที่เกียร์ D อย่างเงี้ยเราขับรถอยู่นะครับเรากด sport mode มันจะมีตัว S เพิ่มขึ้นมาด้านข้างจึ้งเห็นไหมตัว S นะครับใช้ในการทดเกียร์ลง1เกียร์เพื่อเร่งแซงนะครับพอเร่งแซงพ้นเราก็กด อีกทีหนึ่งตัว S ก็จะหายไป นะครับตัว S หายไปหมายความว่า เข้ามาขับปกติ แล้วนะครับไม่ได้ต้องการเร่งแล้วโอเค รุ่นนี้มีที่พักแขนกลางให้นะครับก็ใช้งานได้ปกติเข็มขัดนิรภัยเลื่อนปรับขึ้นลงได้ด้วยนะครับซึ่งใช้งานได้ปกตินะครับไฟส่องแผนที่ไฟกลางเก๋งด้านหลังนะครับตรง center ตรงกลางเลยทุกอย่าง test ให้หมดก็คือติดทั้งหมดนะครับม่านบังแดด ทำงานปกตินะครับไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับโอเค central lock ทำงานนะครับเมื่อล็อกได้ทั้งหมด4บานเมื่อปลดล็อกกรึบนะครับก็ ปลดล็อกได้ทั้งหมด4บานเช่นกันนะครับดังนั้น central lock ทำงานปกตินะครับที่ข้างประตู แล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้งหมด4บานก็ทำงานได้ทั้งหมดนะครับทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์การใช้งานเนี่ยก็จะเช็คให้หมดเลยนะครับพี่เล็กคืออาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าเวลาพี่เล็กเอาไปใช้ก็ต้องใช้ทุกอย่างที่เห็นในนี้แหละนะครับฉะนั้นอันนี้ใช้ได้ทุกอย่างเลยโอเคโคตรจะโอเคเลยครับพี่เล็กครับ นะครับก็เอาไปใช้ได้เลย
ทำรอ
เช็คน้ำมันเครื่องครับผม เพราะว่าต้องเดินทางไกลไปเชียงใหม่ครับ
ไปได้นะ
เชียงใหม่ครับผม หนุ่มสุราษฎร์จะขึ้นดอยครับ
เร่งภาษาเหนือได้ไหม
จะอีจะอู้จะอานจะเอิญจะไปแอลจะไปแอลเหนือจะเจ้า
อื
จะไปหาแม่หญิงเล็กแม่นกอ
ม
แม่หญิงเล็กแม่นกอ
แมน แมนแมน
จะเอารถไปให้เพื่อน น้ำมันเบรกสีใสเจ๋วแจ๋ว นะครับ โมดูล ABS Color Mark แจ่มแจ่ม นะครับยางแท่นเครื่องอุ้ยเหมือนออกป้ายแดงมา Color Mark อยู่เป๊ะ
ที่ชัดเจนเลย
ไอ้ยะ หน้าเครื่องแห้งๆเลยกะ นะเขาควายโอ้โหกระทะไรติดทุกอย่างสมบูรณ์เปรี้ย นะครับ ขั้วแบตไม่มีขี้เกลือนะจ๊ะไฟเดินดีสะดวกนะครับเช็คน้ำกลั่นสักหน่อย ว่าเป็นอย่างไรน้ำกลั่นมีอยู่ในระดับนะครับอย่าเอาตาไปแนบเดี๋ยวมันเด้งเข้าตาบอดนะจ๊ะ อันนี้เช็คให้ก่อนแล้วแหละแต่ว่าเช็คให้อีกครั้งหนึ่งเพื่อความสบายใจนะครับเกียร์นี่แบบ original โรงงานเลย color mark ต่างๆนี่แบบโอ้โหเดิมจัดประหลัดบอกแต้มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่มีรั่วนะครับแล้วก็สภาพใสแบบนี้ก็คือเลขไมล์ 4,000 กว่าโลเองนะ
ไอ้ยาลังกา
เช็คน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์นี่คือแบบใสแจ๋วมากตัวนี้เป็นเกียร์ CVT นะครับฉะนั้นน้ำมันเกียร์สีนี้ถูกต้องแล้ว ใสปิ๊งแบบปิ๊งเลยอ่ะนะ แล้วก็ ท่อยางต่างๆนะครับระบบระบายความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ color mark ทุกอย่างสมบูรณ์น้ำยาหม้อน้ำอยู่ในเกณฑ์นะครับอยู่ตรงตำแหน่งก่อนฟูพอดี นะครับไม่ควรเติมล้นมากนะครับเติมล้นมากเดี๋ยวมัน blow ออกนะครับแล้วก็ตะเข็บหม้อน้ำ เนี่ยสีเงินเงินพวกนี้ก็คือไม่มีริ้วรอยการรั่วนะครับใสแจ๋วมากเหมือนออกป้ายแดงมาเลยเนี่ยลากดูตามเส้นนี้มาเลยเห็นไหมเนี่ยใสมากนะครับ คือโดยรวมรถคันนี้พร้อมมากๆนะ พูดเลยสายพานนี่ตัวหนังสือโลโก้ยังอยู่เห็นไหมท่อแอร์ท่อยางต่างๆโหมัน ใสกริ้ง เอาไปใช้ยาวๆเลยครับแม่หญิงเล็กครับผมขอบคุณที่ไว้ใจและเชื่อใจให้น้องเอ็มบริการนะครับน้องเอ็มตรวจรถให้ก่อนเอาแบบใสๆแจ๋วๆแจ่มๆไปเลยนี่แผ่นกันความร้อนฝากระโปรงก็สภาพสมบูรณ์มากเหมือนออกป้ายแดงมาเลยนะ เนี่ย ใสๆเลยนะครับเลขตัวถังเนี่ยโอนได้ 100% นะครับเลขเครื่องก็เช่นกันโอนได้ 100% นะครับนี่ตรวจให้หมดแล้วนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างคอมแอร์ไม่มีรั่วเยิ้มหยดย้อยนะครับไดชาร์จขดลวดทองแดงแดงแกรบเลยนะครับช่วงล่างทุกอย่างฟิตเปรี้ยคันนี้พ่นกันสนิมให้แล้วด้วยนะครับ โอเคนะ เจ้า กรองอากาศเนี่ยเคยถ่ายให้ดูแล้วนะตอนที่รีวิวครั้งแรกไม่เปิดแล้วนะครับพอดีเอาไม้ค้ำขึ้นแล้วแล้วเอาไหล่ทับอยู่โอเค เวลาปิดฝากระโปรงทิ้งเลยปึ๊บแน่รถทรงดีปิดง่ายนะครับไม่ต้องซ้ำอ่ะล็อกรถกันเรา ป้าบล็อกรถเรียบร้อยนะครับกระจกมองข้างใช้แขนดันเบาๆพับได้เลยนะครับอ่ะ เหลือทำความสะอาดให้อีกสักครั้งหนึ่งครับนี่ลืมปิด ฝาถังน้ำมันได้อย่างไร ปลดล็อกใหม่ก่อนนะครับอันนี้เติมได้ถึง E20 นะครับผมโอเคจะเก็บความสะอาดให้อีกทีหนึ่งแล้วก็ล็อกรถใหม่ล็อก อยู่หน้าร้านเนี่ยก็พับหูให้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพวกมาดัน โอเค ครับพี่เล็กขอบคุณนะครับที่ไว้ใจเดี๋ยวยังไงเอ็มดูแลความสะอาดความสวยความงามให้ครั้งหนึ่งก่อนที่จะจัดส่งให้ ภาษีก็หมดสิงหา 67 นะครับพี่เล็ก เอาเป็นว่ารถพร้อมใช้แล้วนะครับ ขอให้พี่เล็กมีความสุขในการใช้งานรถคันนี้นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผมเอ็ม ยูสไมล์คาร์